สวัสดีจ้าพี่น้องอีป่ายซื่อเช่นเคยจ้าสวัสดีเช้าวันพฤหัสจ้า เหมือนเดิมครับผมอีป่ายซื่อ หกโมงครึ่งพี่น้องกินข้าวก่อน <laughs> อืมมื้อนี้ก็ได้ แกงแฟงใส่หมูสามชั้นตำมื้อคืนพี่น้องแล้วก็ ผัดอ่าผัด ผัดพริกกระดูกหมูครับผม อากาศมื้อนี้อ้าวครับ อืม เอ้าเมื่อวานเฮ็ดงานเหงื่อแตกเลยพี่น้องอืม <coughs> มาส่งกำลังใจให้ตอนเช้าๆคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ เฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้องอืม วันพฤหัสเหรอมื้ออื่นก็วันศุกร์เฮ็ดงานอีก มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ล่ะพี่น้อง อ่า สาระวันนี้ก็ ไม่มีอะไร <laughs> ทานข้าวเช้าทุกวันดีกว่า ทานข้าวเช้าทุกวัน อ่า เว้าซื่อก็คืออย่าถิ้มข้าวเช้าตอนลงงานพี่น้อง อืม เพราะว่า ข้าวเช้าสำคัญที่สุดครับผม <coughs> ตื่นมาก็ บ่มีอิหยังกินก็ต้มไข่ทอดไข่ไปก่อนพี่น้องข้าวเช้าอะ อืม กินกับข้าวที่มีประโยชน์กินผักทานผักเยอะๆ อืม ลดของมันของทอดได้ยิ่งดีนะครับอืมอย่ากินมาก ที่สำคัญเลย ออกกำลังกายทุกเช้าเด้อพี่น้องเด้ออืม บ่มีเวลากระโดดตบจัก สี่ห้าสิบเที่ย ทุกเช้า เพื่อสุขภาพ ผมตื่นเช้ามานี่ผมจะกระโดดตบก่อนเลย เอ่อกินน้ำก่อนสองแก้ว กินน้ำได้หลายๆ กินน้ำก่อนพี่น้อง แล้วก็ บ่มีเวลาผมก็กระโดดตบเอากระโดดตบห้าสิบเที่ยต่อมื้อหนึ่งอะ <coughs> มันช่วยเราได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ อืม เพราะว่าผมเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงเลยพี่น้อง แต่ว่าผมบ่กินยา เพราะว่าผมเซากินยาได้ สามสี่ เดือนแล้ว อืม ไปตรวจความดัน ปกติ แต่ว่าเลือดยังบ่ได้ไปเจาะอีกจักเที่ยอยู่พี่น้อง ต้องไปเดี๋ยวต้อง ไป สาระวันนี้ก็ ทานข้าวเช้าทุกวันนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายทุกวัน รักษาสุขภาพครับผม ฝากให้ด้วยพี่น้องอีป่ายซื่อจ้า บ๊ายบาย